ศูนย์ระบบประสาทและสมอง โรงพยาบาลธนบุรี ยาสตรีตาโหนทศพรโอสถสำหรับบำรุงโลหิตแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจสุดสัปดาห์ในวันอาทิตย์นะครับเรื่องราวดีๆด้านเศรษฐกิจจากต่างประเทศมักจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับขณะที่ที่ยูโรกำลังนึกถึงอนาคตของการใช้เงินไม่ว่าจะเป็นทั้งธนบัตรเหรียญหรือแม้แต่บัตรเครดิตเพราะฉะนั้นอนาคตจะเป็นอย่างไรเมื่อเงินสามารถที่จะรูดใช้จ่ายได้ทุกที่เสมือนกับโทรศัพท์เคลื่อนที่ตลอดเวลาอยู่แล้วติดตามรายงานพิเศษกันเลยครับ เงินเหรียญ เงินธนบัตร ทำให้เศรษฐกิจโลกหมุนตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เงินมีไว้ใช้จ่ายซื้อสินค้า เงินยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ในยุคโบราณที่ผ่านมาใช้เมล็ดถั่ววัวควายหรือแม้แต่อูฐเสมือนกับเงินที่ใช้ในการชำระซื้อขายสินค้า จากนั้นจีนเป็นประเทศแรกที่ผลิตธนบัตรในยุคศตวรรษที่เจ็ดแต่ทุกวันนี้เหรียญและธนบัตรใช้กันอย่างกว้างขวางแต่กำลังจะล้าสมัยหรือไม่นั่นคือคำถามที่น่าสนใจ เงินพลาสติกเป็นภาษาชาวบ้านทั่วไปแต่ก็มีความหมายเช่นเดียวกันกับคำว่าบัตรเครดิต เอ ที เอ็ม หรือบัตรเดบิตหากจะเรียกให้ถูกต้องก็คือเงินอิเล็กทรอนิกส์นายไซมอนมอตคนยืนขายนิตยสารริมถนนใจกลางกรุงลอนดอนบอกว่าก็ยังมีคนซื้อนิตยสารด้วยการจ่ายเงินสดแต่เทคโนโลยีสมัยใหม่มาไกลเกินกว่าที่หลายคนคิดไว้ ทุกวันนี้ซื้อนิตยสารเล่มละสองเหรียญห้าสิบเซนต์หรือมากกว่าหนึ่งร้อยบาทก็สามารถจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้โดยจ่ายผ่านเครื่องรูดบัตรเคลื่อนที่ที่ใช้ระบบ Wi-Fi แม้แต่ในประเทศที่กำลังพัฒนาระบบการชำระเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็มีความนิยมเป็นจำนวนมากขึ้นเช่น เอ็ม เพซ่า ล่าสุดมาถึงพัฒนาการของสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์บิตคอยน์ที่สามารถใช้แลกเปลี่ยนซื้อขายเพื่อการลงทุน เสมือนกับตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินสำคัญที่มีอยู่ทั่วโลกทุกวันนี้ แม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวกระโดดคนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นธนบัตรปอนด์สเตอร์ลิงเหล่านี้ในอนาคต เหรียญและธนบัตรจะสูญพันธุ์หรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญมองว่าเป็นไปได้ยากธนบัตรให้ความรู้สึกจับต้องได้มีกลิ่น เหรียญก็มีความรู้สึกแข็งแกร่งมีเสียงเหรียญกระทบกันกลายเป็นเสียงเฉพาะตัวทั้งหมดมีผลกับจิตวิทยาของคนเป็นเจ้าของเงินจะรู้สึกได้ว่ามีความอุ่นใจมีความเชื่อมั่น แทบไม่น่าเชื่อว่าการซื้อขายสินค้าและชำระเงินโดยไม่ได้ใช้เงินสดในทั่วโลกเมื่อปีที่แล้วมีมูลค่ามากกว่า สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า เก้าจุดเก้า ล้านล้านบาท ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีหมุนเร็วเงินเหรียญธนบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ อาจจะยังคงอยู่คู่กันแต่ที่แน่ๆกระปุกหมูออมสินที่เคยเห็นอย่างนี้อาจจะสูญพันธุ์ไปเมื่อเทคโนโลยีในการออมอาจจะมาถึงในอีกไม่ใกล้ไม่ไกล เห็นไหมครับว่าในที่สุดนั้นอนาคตเงินจะเป็นอย่างไร นี่เกิดขึ้นที่ยุโรปนะครับ และสุดท้ายจะมาเอเชียและประเทศไทยนั่นเอง พบกันใหม่กับจอโลกเศรษฐกิจสุดสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ